ศิลปะ สาระ นาฏศิลป์
รำ รำ หมายถึงศิลปะแห่งการร่ายรำที่มีผู้แสดงตั้งแต่ 1-2 คน มีลักษณะการแต่งกายตามรูปแบบของการแสดง ไม่เล่นเป็นเรื่องราว อาจมีบทขับร้องประกอบการรำเข้ากับทำนองเพลงดนตรี มีกระบวนท่ารำอ่อนช้อย งดงาม เช่น การรำเดี่ยว การรำคู่ การรำอาวุธ การรำคู่จะต่างกับระบำ เนื่องจากท่ารำจะมีความเชื่อมโยงสอดคล้องต่อเนื่องกัน และเป็นบทเฉพาะสำหรับผู้แสดงนั้นๆ เช่น รำแม่บท รำวงมาตรฐาน รำพลายชุมพล รำเชิญพระขวัญ รำแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ รำเดี่ยว คือ การรำที่มีตัวละครหลักเพียงตัวเดียว ซึ่งชื่อชุดการแสดงมักจะบอกชื่อตัวละครไว้อยู่แล้ว เช่น ฉุยฉายทศกัณฐ์หลงสวน ฉุยฉายมานพ ฉุยฉายเบญกาย ฉุยฉายวันทอง ฉุยฉายพราหมณ์ ฉุยฉายยอพระกิน ฉุยฉายหนุมานทรงเครื่อง ลงสงโทน อีเหนาแต่งตัว บุษบาชมสาร กฤษสุรานากง วิยดาทรงเครื่อง ดรสาแบหลา พระลอลงสวน รำคู่ คือ การแสดงของตัวละครที่รำเป็นคู่ 2 คน มีท่ารำที่สอดคล้องในบทบาทเดียวกัน ท่ารำและการรำที่มีตัวละครหลัก2ตัว ที่รำตามบทหรือกระบวนท่า ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน แต่กระบวนท่าได้ถูกรังสรรค์ให้มีความเป็นเอกนัยเดียวกันอย่างงดงาม เช่น รำสุภลักษณ์ อุ้มสม ซึ่งมีตัวละครหลักคือ นางสุภลักษณ์และพระอุณรุต รำรจนาเสียงพวงมาลัย มีตัวละครหลักคือ นางรจนาและเจ้าเงาะ หรือบางชุดการแสดงก็ไม่ได้ระบุชื่อตัวละคร เช่น รำกิ่งไม้เงิน ทอง รำปะเลง เป็นการรำเบิกโรงอย่างโบราณ ที่ใช้ผู้แสดงเป็นคู่ แต่อาจมีจำนวนมากกว่า1คู่ เช่นเดียวกับระบำเทพบันเทิง ระบำไตรรัตน์ และรำสีนวล หากใช้ผู้แสดงเพียง1คู่ ก็เรียกว่ารำคู่ เช่นกัน รำอาวุธ เป็นการร่ายรำที่ปรับปรุงมาจากการไหว้ครูอาวุธต่างๆของโบราณ เช่น กระบี่กระบอง ดาบเดี่ยว ดาบสองมือ พลอง ไม้สั้น ซึ่งผู้แสดงจะมีสองคน ร่ายรำอวดฝีมือและความสามารถในการใช้อาวุธต่างๆเพื่อต่อสู้กัน แต่งกายแบบนักรบโบราณ ใช้เครื่องดนตรีประเภทปี่และกลองประกอบการแสดง บางครั้งจะเรียกว่าศิลปะป้องกันตัว นอกจากนี้ยังมีการรำอาวุธในละคร ซึ่งมีความแตกต่างกัน ทั้งกระบวนการท่ารำที่เน้นความงาม อย่างท่ารำในละคร แต่งกายงามตามแบบละคร แต่ตัวละครใช้อาวุธ เช่น หอกซัด หรือกริช ในการแสดงละครในเรื่องอิเหนา